ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็จะพาพี่มาดูพระในถาดครับที่ผมเก็บสะสมไว้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามีพระอะไรบ้างครับ นี่ครับในถุงครับ เป็นเหรียญพระราชินีครับผม เป็นเหรียญพระราชินีครับองค์แรก แต่เนื้อเงินสวยมากครับ จัดสร้างเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมครับพ.ศ. 2523 ครับ เป็นเหรียญ5 บาทครับ นี่ครับผมเช่าเก็บไว้ครับสวยมากครับเนื้อเงิน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับผม พระบรมราชินีนาถครับ สวยครับ นี่ก็ล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนครับ รุ่นอายุ 105 ปีครับ วัดป่าหนองลมครับอำเภอ วัฒนานครครับจังหวัดสระแก้วครับมาวัดป่าหนองลมครับผม หลวงปู่หมุนครับเป็นล็อกเก็ตครับ ท่านใดอยากได้บูชาก็ทักข้อความมาได้ครับปล่อยบูชาทุกองค์ครับผม นี่ก็พระนาคปรกครับ นาคปรกโบราณครับผม ตรงนี้ผมเช่ามา 1,000 ผมจำได้ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วครับเช่ามา 1,000 ครุลพบุรีครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรผมจำไม่ได้ครับ นี่อัปปาก้าครับ นี่อัปปาก้าสวยๆครับ นี่ก็เหรียญหลวงพ่อคูณครับ หลวงพ่อคูณพระสุโธวัดบ้านไร่ครับผม รุ่นคูณทรัพย์แสนล้านครับโอ้โหชื่อรุ่นดีมากเลยครับคูณทรัพย์แสนล้าน เป็นเนื้อทองแดงครับ รุ่นนี้น่าหายากนะครับรุ่นนี้คูณทรัพย์แสนล้านครับ สุดยอดครับสุดยอดหลวงพ่อคูณครับ ก็เป็นพระสังกัจจายครับผมไม่ทราบที่ครับ นี่ท่านใดทราบที่จัดไปเลยครับราคาแบ่งปันครับผม พระสังกัจจายครับผม ตรงนี้ก็สุดยอดครับ เป็นพระลีลาครับผม หรือชิ้นตะกัวโบราณครับ พระลีลาวดีครับในชิ้นตะกัว สุดยอดครับ มาดูองค์นี้ครับ หลวงพ่อทองอยู่ครับผม จัดสร้างปีพ.ศ. 2522 ครับ เข้ามาในซองเดิมครับ นี่ครับ หลวงพ่อทองอยู่ครับ พระครูวิบูลย์ครับ สิริกิติ์ครับผม วัดบางห้าเสือครับสุดยอดครับ วัดบางห้าเสือครับ ที่ระลึกในงาน สร้างหอไตรครับ สร้างปีพ.ศ. 2522 ครับผม ใช่ครับสุดยอดครับ นี่ก็ล็อกเก็ตหลวงปู่คำบุครับ ปูคำบุกครับผมไว้จนขึ้นสนิมครับไว้จนลืมครับ เดี๋ยวจะขัดออก กระดาษทรายละเอียดมาขัดออกครับ แล้วก็ชูชกหลวงปู่ฤาษีชูชกนะครับ เนื้อทองเหลืองครับผม ชูชกไม่รู้สำนักเหมือนกันครับ จะอยู่ในเลี่ยมเดิมครับ ท่านใดรู้สำนักจัดไปครับราคาไม่แพงครับ ก็เม็ดแตงหลวงปู่อะไรนะมองไม่เห็น ด้านหลังปู่ทวดครับ เป็นเหรียญครูบาเจ้าบุญคุ้มครับหลังปู่ทวดครับ ต่อปี54ครับ จะสร้างปี54ครับยังไม่เก่าเท่าไหร่ครับ ทีนี้ก็หลวงพ่อคูณครับเนื้อเงิน ก็แหวนพญานาคครับ ปัทวีกระอนันต์ครับผมเช่ามา หมดแล้วครับถุงนี้ นี่ก็เต่าครับ หลวงปู่เร็วครับ เป็นเนื้อดินครับ นี่ครับ เป็นเหรียญผมเลี่ยมไว้ครับเหรียญ หลวงปู่เก้าครับเกจิวัดศรีสะเกษครับผม นี่ก็หลวงปู่ขาวครับ หลวงปู่ขาววัดเทพธิดารามครับ ออกปีพ.ศ. 2545ครับ ก็แหวนโบราณครับเพชรหลุดไปไหนไม่รู้ครับเพชรหลุด อยู่ในหลวงครับผม50 บาทครับ รุ่นฉลองสิริราชครบสมบัติ70 ปี 9 มิถุนายน พ.ศ. 2559 ครับ รุ่นฉลองสิริราชสมบัติครบ70 ปีครับ